แต่ก่อนจะพบกับช่วงการบรรเลงของรายการทิพวาทิตในวันนี้ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับช่วงสาธิตดนตรีไทยโดยคุณชยุดี วสวานนท์ วันนี้เธอจะมาสาธิต การฝึกหัดขิมตามแบบฉบับของเธอเหมือนเช่นทิพวาทิตทุกครั้งที่ผ่านมาขอเชิญท่านผู้ชมพบกับเธอได้เลยครับ
ท่านผู้ชมคะช่วงสาธิตขิมก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ ท่านั่งท่าจับไม้การวางมือนี้ท่านผู้ชมขอไว้ว่าขอทบทวนทุกครั้ง ผู้จัดก็จะทบทวนให้ทุกครั้งเช่นเดิมนะคะ นั่งก็นั่งตัวตรงๆอย่าทับขากันเท่านั้นนะคะ ถ้าทับขากันแล้วตัวจะเอียง นะคะนั่งตัวตรง นั่งตัวตรงก็จับไม้สองนิ้วนะคะสองนิ้วคือหัวแม่มือกับนิ้วชี้ที่เหลือทั้งหมดนั้น3นิ้วที่เราหุ้มเป็นลักษณะบัวตูมนะคะ อย่ากำอย่าเกร็งและอย่ากดเสียงมันจะได้ออกมาใสนะคะถ้ากดมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้ากำแม่นแน่นมันก็เป็น นะคะพวกนี้ตีได้ทั้งนั้นแต่เวลารัวจะเป็นลักษณะนี้ถ้ากดนะคะจะเป็น ถ้ากำ เพราะฉะนั้นเราจะดูไอ้ที่มันดีดูแล้ว สวย เสียงใสโปร่งนะคะก็ลักษณะการจับไม้ไม่กำไม่แน่นนะคะให้อยู่ให้บังคับไม้ได้เท่านั้นก็ตีเสียงคู่8ขิมก็มีสูงกลางต่ำนะคะก็เริ่มตีให้ฟังสังเกตเสียงนะคะก็จะเป็นลักษณะ ถึงเสียงซอนนะคะพอเสียงลา สังเกตนะคะ มือซ้ายขึ้นสูงมือขวาจะขนานกันทันทีอย่าให้ไปตามใจนะคะหัวไม้จะชนกันจะดูไม่สวยจะเป็นลักษณะนี้ ขนานลงมา แยกมือนะคะ แต่พออย่างนี้นะคะอันนี้ก็อันตรายอีกอย่างหนึ่งถ้า นะคะพอเสียงมีจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่นี้ก็อย่าทำนะคะ ขอให้แยกมือทันทีมันจะสง่างามไม่มีอะไรยากนะคะแค่นี้ขอให้มีพื้นฐานเท่านี้แล้วตีให้ชัด ตีเสียงให้ชัดจำเสียงให้ได้ แค่นี้ก็จะทำให้ นำไปสู่ช่วงสะบัดช่วงรัวได้อย่างไพเราะทีเดียวนะคะขิมนี้ถ้าตีเมื่อไหร่แล้วรัวไม่ได้สะบัดไม่ชัด ก็ยากที่จะฟังและไพเราะนะคะอันนี้วันนี้มีน้องๆบอกว่าขอให้ตีเราเจริญศรี เราเจริญศรีนี้ไม่ทราบว่าจะลงจังหวะอย่างไร แล้วเวลาจะรอจังหวะขณะที่รัวไม่ได้จะทำอย่างไรนะคะก็สังเกตสั้นๆนิดหนึ่งนะคะจะตีให้ดู เที่ยวที่หนึ่งก่อนว่าจะรอจังหวะอย่างไรนะคะแก้ไขอย่างไรนะคะ สำหรับผู้ที่หัดใหม่ ถ้าคนที่เล่นเป็นแล้วจะรัวสองจังหวะนะคะแต่ตรงนี้ถ้าเผื่อน้องๆหัดใหม่ๆจังหวะจะไม่ทราบก็จะใช้วิธีนี้ นะคะรัวแทนที่ ชิงฉับแล้วก็เป็น ชิง ฉับแล้วก็ขึ้นต้นใหม่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกันแทนที่จะรัวรอจังหวะรัวยังรัวไม่ได้เพิ่งหัดใหม่ยังเกร็งยังกำอยู่นะคะยังส่ายอยู่เงี้ยนะคะก็พยายามใช้ จังหวะให้แม่นซะก่อน เมื่อเราได้ตรงนี้แม่นนะคะเราจะหัดรัวแทน นะคะอันนี้ก็ไม่ยากถ้ามีผู้ชี้แนะและเข้าใจนะคะแล้วเวลาสะบัดอีกครั้งหนึ่งถามว่าเวลาตีสามเสียงลงมาเนี่ยมันจะต่างกันอย่างไรถ้าตีสามเสียงธรรมดามันจะเป็น นะคะถ้าสะบัดมันก็จะเป็นลักษณะ สังเกตนะคะ สามลูกจะรวบให้ติดกันนะคะและให้ลงจังหวะคือไม่ใช่มาตี อันนี้คือการตีธรรมดานะคะ อย่างนั้นก็จะตีให้ฟัง แบบ เพราะไปเลยนะคะแล้วก็ให้สังเกตดูจังหวะจับจังหวะเองนะคะแล้วให้สังเกตการวางมือด้วยนะคะ จะเริ่มสะบัด อันนี้คือหวานนะคะถ้าจะหวานธรรมดาก็ ถ้าจะเติมให้เพราะกว่านั้นก็ มันอยู่ที่การบังคับมือนะคะกับรัวให้ละเอียด มีหนักมีเบาอันนี้มันจะทำให้เพลงเพราะขึ้นคือลีลาด้วยนะคะ ก็ไม่มีอะไรยากถ้าสนใจแล้วก็รักที่จะเรียน วันนี้ช่วงที่สาธิตขิมก็สาธิตไปถึงตรงนี้นะคะผู้ที่มีความสามารถแล้วก็อาจจะเป็นเดี่ยวเครื่องมือดนตรีชนิดใดก็ตามนะคะที่เป็นเครื่องดนตรีไทยและเล่นกันเป็นหมู่เป็นคณะนะคะและมีคุณภาพ ก็จดหมายเข้ามาในรายการของเราได้นะคะเรายินดีที่จะเปิดเวทีนี้ให้ท่านมาแสดงในรายการเรานะคะวันนี้ขอจบช่วงสาธิตขิมไว้เพียงเท่านี้ ค่ะ